แต่พูดถึงนะถ้าเราเข้าทางมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นมัน อันนี้ธรรมชาติ
เดี๋ยวเราลองไปพร้อมกันลูก เพราะว่ามันมีคนไม่ฟัง
อืม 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 จะปือแล้วก็เอาออกมาใส่ในตะกร้าอืม
ล้างมือ ลุกขึ้นไปล้างมือตรงโน้น เหยียบ อ่าตาก็ดูตรงนี้อ่าเหยียบอ่า
อาแบถือไว้นะไออาแบตะแกรงไว้นะ
เลย
เรียนนักเรียนจ๋านักเรียนเอานี่มาแล้วทำท่าเพ้นหน่อย เอาเออ
อย่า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 ปังอันดำ
อ่าอันดามา มาเลยอ่า มาเลยครับ โชว์หน่อยมองกล้องหน่อยลูกอ่ะได้หันไปหน่อยชามิน โชว์มันหน่อย อ่าสีอะไรอีกลูกอ่า สีเหลืองอ่า
ครับ
อย่างอย่างของยะลาพอเราลงเราส่งให้เขาเขาก็ส่งกระจายไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอย่างสถานที่เที่ยวแล้วก็ชมอะไรนี้อย่างอาหารจีน
อ๋อครับ ครับครับ อืมใช่
เราก็ต้องหาในขาย โอเคค่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งกันเสียกันเสีย เออเด็กๆเนาะ
ถ้าเด็กในพื้นที่เราก็เด็กโตหน่อยเราก็จะได้อธิบายให้เขารู้เรื่องดินเรื่องอะไรพวกนี้
อืม
อย่างน้อยเขาก็ได้ภูมิใจครับว่าของบ้านเขามันมีดี
ใช่
อ่าจริงนะมันแม้แต่เนี่ยเองก็ไม่ค่อยได้รู้ใช่ไหมว่า ดินนราธิวาสมันมันดีมันทำอะไรใช่ป่ะอ่าอ่าอ่า
ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าอ๋อบางคนครูก็ไม่รู้อ๋อมันเป็นงี้เองเหรอดินเราส่งไปลำปางเหรออะไรเงี้ยครับก็เราอธิบายเขาก็ว้าวอะไรเงี้ย
คือจะให้เด็กเขารู้ตั้งแต่เด็กๆนี่แหละว่าดินของเราเนี่ยทำสามารถทำอะไรได้บ้างเออ
ครับครับ อ่าอ่ามันมันมัน มันทำได้มั่งนะมันมันมันดีกว่าที่เอามาปลูกผักนะอ่าอ่าอ่าเนี่ย
เออ
มันทำได้เยอะแยะอะไรเงี้ยทำไมมันหล่อมาเป็นเซรามิกแล้วมันกลวง
อืม
อืมทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเด็กๆก็ได้ไปหล่อเองให้เขาได้ทำเองหมดนะครับ
ที่ที่หลักๆก็คือสฝึกสมาธิให้เด็กเลย
ครับ อ่าจากเด็กสมาธิสั้น เงียบกริบผู้ปกครองบอกรู้ตัวเองเลยว่าลูกตัวเองอ่ะสมาธิสั้นเอาไม่อยู่ มานี่เอาอยู่ครับอ่าก็คือจากที่คนไม่นั่นปั๊บ
กลายเป็นแล้วนะ
เปลี่ยนอ่า
เปลี่ยนเป็นผลิตไปเลย
ใช่ครับ ก่อนกลับเขาขอบคุณนะขอบคุณพี่เขาเรียกเขาพี่หมดไง ขอบคุณพี่มากนะอย่างเงี้ย
อืม
ดีใจได้มาอะไรเงี้ยเขาก็พูดกันนะครับเขาก็บอกต่อบอกต่อ มีมีส่งข้อความก็มี
อืม
<laughs> ทักมาดึกๆสวัสดีค่ะหนูขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความรู้อะไรเงี้ยเราเราตอนแรกสวัสดีค่ะที่ให้ความรู้เราก็คิดว่าครูไง อ๋อไม่เป็นไรคุณครูปีหน้ามาใหม่นะเขาบอกหนูไม่ใช่ครูหนูหนูนักเรียน
อ๋อ
<laughs> เราเอ้าเหรอครับเอ้าเด็กดึกแล้วนะอะไรเงี้ยเขาบอกเอางั้นหนูนอนก่อนพรุ่งนี้หนูไปเรียนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ ฟังแล้วมันก็มันก็ชื่นใจอ่ะบางทีก็ผู้ปกครองนะ ผู้ปกครองก็ส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยลูกเอาตุ๊กตาไปอวดอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ลูกเขาไปเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเนี่ยเขาอธิบายว่ามันคือตะเกียงไนติงเกลของวิไลพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็เล่าบอกแม่เขาว่าแม่เขาก็
อ่า
ส่งข้อความมาบอกว่าอย่างเงี้ยเออเราก็เออมันก็
เนาะ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ได้ยิ้มฮะฮะทำให้ เด็กได้มีความรู้เพิ่มได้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 
เรา
ส่งเสริมเขาให้กระตือรือร้นอ่ะ
เออ
บางคนก็บอกหนูต้องเรียนอ่ะหนูอยากเรียนแบบนี้ได้หนูจะได้ตะเกียง
เออ
<laughs> ทั้งที่เขาตัวแค่นี้
สามารถคิดได้แล้ว
ครับ
<chuckles>